มีดเท่าไรครับเนี่ย
มีดที่3บ่
โอ้มีสาม
ที่ 2บ่ ที่2ที่3
สามสาม หลังจากเก็บขายครับ มือเดียวเลยครับ มืออาชีพอยู่แล้ว
มือเดียวก็เสียวได้
ตัวการไหลครับผมโอ้โห
ยังบ่มาอยู่
ช้านิดนึงครับเพราะว่าลิ้นยางโอ้โห ต้นต่อไปครับ
ต้น ทำมาหาเด็ก
สองโป๊ะเลยครับผม
มีดที่3ครับ เหลือแล้วต้นผู้ว่ะ
ต้องใส่ต้องฆ่าเชื้อราครับ ยังไงครับฝีมือผ่านไหมครับพ่อแม่พี่น้อง
โอ้นี่3โปะเลยวะ
สองมีดได้3โป๊ะดิ โอ้ย ฝีมือครับผม คนนี้กรีดยางมาแล้ว6 ปีครับ
6 ปีประยุทธ์ครับพี่ โอ้
สามารถกรีดยางผ่านยุคประยุทธ์ได้ก็สุดยอดแล้ว
อยู่ได้แล้ว
ราคายางโลละ10 กว่าบาท ไปทำอย่างอื่นไม่ได้ครับผมใจรักครับ ดูการไหลครับตรงนี้ล้นแน่นอน
เบิ่งจากประสบการณ์
ดูจากพื้นนี่คือล้นทิ้งทั้งนั้นครับ
เถ้าแก่ไม่ซื้อจอกใหญ่มาให้